อ้าวความพิเศษมากกว่าที่ของของบัตร live stream นะครับผมก็บอกเลยว่าบัตรเนี่ยมีทั้งหมดสองราคานะครับผมคือพันห้าร้อย
嗯嗯，我们的
บาทกับ พันสองร้อย บาทนะครับผม
对直播有两个
พันห้าร้อย บาทเนี่ยได้ทั้งไลฟ์แล้วก็ rerun นะครับผมซึ่งก็จะมาสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ
啊，对的。
ก็บัตร rerun อย่างเดียวราคา พันสองร้อย บาทครับผม
但是大家如果嗯
rerun ได้เจ็ดวันนะครับผมก็คือหลังจากวันที่เก้าถูกไหม
对重播的话，我们是明
ครับผม ซึ่งพิเศษกว่านั้นคือพิเศษกว่านั้นคือบัตรราคา
嗯
พันห้าร้อย บาทจะได้ e-photo set สิบรูป
哇哦，就是我们
ว้า
很
ว
<laughs> 很
วู้ฮู้
ถ้าเป็นรูปที่ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่เป็นรูปไม่เหมือนกันด้วยก็จะมาจากเบื้องหลังเนาะ
对对，就是
ใช
เบื้องหลังของเบื้องหลังของ
่สองรอบเลยนะ
มีสองรอบสองรอบไม่เหมือนกันด้วยนะ
对
ก็สำหรับ พันห้าร้อย บาทจะได้สิบรูปนะครับผม
ว้
嗯
แล้วก็พันสองร้อย
าว
บาทได้หกรูปครับผม
啊一千
สามสิบสองลูกไง
ความจริงมีสามสิบสองรูปเอาพูดง่ายๆคือมีทั้งหมดสามสิบสองรูปนะฮะใช่ไม่เหมือนกันเลย
ก็เหมือนกับรอบสองนะไม่เหมือน
哦，其实都不耶。
นะครับผม ซึ่งตอนนี้เปิดขายบัตรแล้วนะครับทาง Thai Ticket Major นะครับผม
现在大家可以去网
ใครซื้อแล้วบ้างไหนขอดูหน่อย
大家买了พี่ภูมิจะมาไหม
พี่ภูมิจะมาไหมนะ
มีแต่คนถามถึงเพิ่งเพิ่งเออแล้วก็ในงานจะมีคุกกี้แจกไหมคะ生日会有小饼干
อ๋อ แครกเกอร์ฮะ
对
ทูน่า
มีมีมีแต่ขาย
มีแต่ขาย
哦不发，但。
<laughs>